ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มารีวิว Power Amp นะครับ เป็นรุ่นใหญ่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดก็ว่าได้นะครับ เป็นรุ่น S ห้าพัน นะครับ นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูว่าใส่อะไรไปบ้างนะครับ เป็นรุ่น ห้าพัน เนี่ยครับ ตอนนี้ก็เริ่มต้นจากกล่องนะครับ กล่องก็ สี่จุดสอง นิ้วลึก ยี่สิบแปด นิ้วนะครับ กล่องตัวนี้ หม้อแปลงนะครับ ก็จะขนาดเท่าๆกันกับตัว สี่พัน นะ แต่ว่ามันจะต่างแค่ลวดนะครับเนี่ย ทองแดงจะใหญ่เลยนะครับนะ นี่นะครับ เส้นเบลเลอร์นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใช้หม้อสองตัวนะครับ แล้วก็ภายในก็จะมี soft start นะครับ หกสิบ แอมป์ หนึ่งตัว แล้วก็ไดโอดโรงงาน สองตัวนะครับ ก็เหลือเฟือนะครับ ส่วนชุดข้างหลังนะครับ ก็จะมี capacitor นะครับ หมื่นไมโครร้อยโวลต์นะครับ สิบสี่ ลูกนะครับ อ่าแล้วก็ ซิงค์เราก็เป็นซิงค์ท่อเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าขนานทรานซิสเตอร์กันกี่คู่นะครับ ตอนนี้ก็ ขนานทรานซิสเตอร์ไบโพล่านะครับก็ ท่อละ ยี่สิบสี่ คู่นะครับ ก็คือสองท่อก็สี่สิบแปดคู่นะครับ ไดก็เป็นไดตัวใหญ่เลยนะครับตัวยาวเลยเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดู ว่ามันจะต่างกับตัวที่ผมทำ สี่พัน ไหมนะครับ นี่เลยนะครับอันนี้ก็สุดซิงค์เลยนะครับ ข้างหลังก็มี balance input เหมือนเดิมนะครับ พัดลมก็เป็นเทอร์โบนะครับ หน้าหลังเหมือนเดิมนะครับ นี่หน้านี้ก็จะเป็นหน้า อาร์ โอ นะครับเป็นหน้ายอดฮิตนะครับ ตอนนี้ก็ ในวงการเครื่องเสียงก็ใช้กันเยอะนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ <laughs> เปิดเครื่องนะครับ อันนี้ไฟผมยังไม่ได้ตั้งนะครับ มันก็เลยมีไฟเด้งขึ้นนิดหน่อยครับ นี่ครับ เสียงพัดลมดังนะครับ ดังมากเลย อ่ะปิดก่อนปิดก่อน ปิดก่อนครับเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> เดี๋ยวผมจะเทียบอ่า ไดนะครับ ตัว ที่ผมทำ ห้าพัน กับตัว สี่พัน มันต่างกันมากไหมนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะ เนี่ย ตัวนี้ครับ ที่ผมทำไอ้รุ่น ห้าพัน เนี่ยนะมันจะเป็น รุ่นเนี่ยครับ จี ที ห้าพันห้าร้อย นะครับ นี่คืออย่างแรงเลยนะครับตัวนี้ เนี่ย ยาวสุดซิงค์เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูของที่ทำ สี่พัน มั่งนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นรุ่น อ่า ที อาร์ สี่พันหกร้อย นะครับ เนี่ยครับ เออ จะลำบากนะครับใช้มือหนึ่งถ่ายมือหนึ่ง เนี่ยครับ ยาวกว่ากันอย่างเห็นได้ชัดนะครับตัวนี้ก็จะ แรงขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ รุ่นนี้ก็สเปคก็ ขับ สิบแปด นิ้วถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ร้อยห้า ร้อยหก นะครับ ก็ ข้างละสามเหมือนกันนะครับ กับตัว สี่พัน นะ แต่จะต่างแค่เรื่องแนวเสียงนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ แนวดุดันกว่านะครับ แรงกว่าแน่นอนนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ราคาผมเปิดตัวอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ รุ่น S ห้าพัน นะครับ ท่านไหนสนใจก็สั่งได้นะ แต่ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้าฝั่งเมียนมานะครับ ลูกค้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ เมื่อปีใหม่ปีที่แล้วลูกค้าก็สั่งตัว S สามพัน ไปนะครับ วันนี้ก็มาสั่งไอตัว S ห้าพัน นะครับ ลูกค้าเจ้านี้ก็สั่ง อ่าก็สั่งหลายอย่างนะก็สั่งให้จัดชุดให้นะครับ มีชุด เครื่องปรุงด้วยเดี๋ยวพาไปดูนะครับ โน่นเลยนะครับอ่ะ ชุดเครื่องปรุงก็จะมี กล่อง rack นะครับเนี่ย rack compact นะครับ แล้วก็จะมี ปรี่ครอสสี่ทางนะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟแล้วก็มีไมค์ลอยนะครับ ไมค์ลอยก็เป็น โปรพาร์ทเหมือนเดิมนะครับ ยู เอ็ม เท่าไหร่เนี่ย อ่า UM สิบห้า นะครับ แล้วก็จะมีมิกเซอร์ ซาวเบสนะครับ หก เอ็กซ์ นะครับ หรือว่าหกช่องนั่นเองครับ <laughs> พร้อมสายสัญญาณพร้อมอะไรครบเซตนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยว test เสร็จก็จะไปส่งลูกค้าลูกค้าอยู่เจริญกรุงนะครับ ส่วนแท่น S ห้าพัน นะครับลูกค้าสั่งกล่อง rack เพิ่มนะครับ เนี่ยครับก็จะมีกล่อง rack ตัวนี้นะครับ rack ใส่ power นะครับ นี่เลยนะครับ นี่ก็ สีระเบิดอย่างดีนะครับอันนี้มันจะมืดๆหน่อยครับเพราะว่าผมถ่ายในบ้านนะครับไม่ได้ถ่ายกลางแจ้งนะ หลายคนก็อยากรู้แล้วนะครับว่าตัวนี้ชุดนี้ตามที่เห็นนี้มันราคาเท่าไหร่นะครับ ชุดตามที่เห็นนะครับผมจัดให้ลูกค้าอยู่ที่ สี่หมื่น นิดๆนะครับ สี่หมื่น นิดๆได้อะไรบ้างก็ได้ตามที่เห็นเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีสายสัญญาณ ให้ครบเซตนะครับข้างหลังนะ เนี่ยครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนที่สนใจอะไรนะครับแบบไหนก็ สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้หรือโทรมาก็ได้นะครับ ว่าจะเอาอะไรบ้างนะครับราคาก็ตามที่ลูกค้าสั่งนะครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบเสียงกันดูนะครับ ลองเสียงไมค์แล้วก็ ลองเสียงหลายๆอย่างนะครับ เช็ค ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ ทดสอบ เช็คเช็คหนึ่งสอง ตัวนี้มีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับ mix ตัวนี้เดี๋ยวลองเปิดเอฟเฟกต์ดูครับ เช็คทดสอบ เฮ้เฮ้หนึ่งสองสามสี่ เช็คเช็ค ทดสอบ เสียงก็ใช้ได้นะครับ ผมต้องปิดตัวนี้ก่อนนะครับถ้า เปิดตัวนี้ จะฟังเสียงไมค์ไม่รู้เรื่องนะเพราะว่าพัดลมมันดังนะครับ ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับ mix ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม ปรับ เบอร์เอฟเฟกต์นะครับแล้วก็ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มตัวคุมเอฟเฟกต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเร่งเอฟเฟกต์แต่ละช่องครับ เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ เช็ค เฮ้ สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ ทดสอบเฮ้เฮ้หนึ่งสองเช็คเช็ค <laughs> แจ๋วเลยนะครับเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ